สวัสดี
ครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์เอิร์ล นะ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอผู้ที่มาเป็นประธานแล้ว ก็ได้มาเป็นประธานอีกในรอบนี้ มาแล้วนะครับนะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยซีบราน
ชมรม อ่าคุณ
กดแชร์ออกไปเซ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
ยี่สิบห้าแล้วนะ
กดแชร์ออกไป เร็ว บอกให้กดแชร์คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อืม
เข้ามาก็ดูที่คำว่าสดครับ
สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ส่วนในแชทส่วนตัวนะคะ ทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต และตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สงวนไว้สำหรับดูค่าครู เอ่อ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ ข้างหน้าไม่ดูสื่อเทพสื่อวิญญาณ ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูด้านหลังเท่านั้นข้างหลัง ในแชทนะคะ ทักมาได้นะคะ ตามชื่อ เอ่อ ช่องทางตามโพสต์ปักหมุดเลยนะคะ โพสต์ปักหมุดนะคะจะบอกว่ากดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะคะ
มาแล้ว
อืม มา อิมค่ะ อิมยี่สิบสี่ คนชื่อแม็กที่โตกว่าเรา เขารู้สึกยังไงกับเราคะ
โต คนที่แม็กที่โตกว่าเรา
ที่โตกว่าเราเขารู้สึกยังไง
เขาก็เหมือนกับว่าก็ก็คุยกับเราอะนะไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยนะอืม นะคู่แข่งเยอะเหลือเกิน
มีมี มีคำว่าอะไรบ้างคะ เอ่อ มีคำว่าเขาเรียกอะไร
ที่โต
เขารู้สึกยังไงกับเรา มี มีแบบว่าต่อต้านกันบ้างไหม พยายามเถียงอะไรกันบ้างหรือเปล่า
ระวังอารมณ์มันมันไปกันลำบากมันคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไปกันลำบากมันแบบอันนี้มันเป็นไพ่ต่อต้านกันอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเดือนสามสามแล้วมา
เดือนสามสิบสามเรื่องแต่งพร้อมจดทะเบียนสมรส พิชัยเขาพูดโกหกใช่หรือเปล่าคะ
คือผมดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีกับคุณนะผมไม่พูดอย่างอื่นนะ
ค่ะ
ไพ่ดีนะ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
ไพ่ดีผมพูดแค่ว่าไพ่มันดีตอบแค่นี้นะผมตอบแค่ว่าไพ่มันดีอ่ะมาต่อนี่ไม่มีผู้แชร์นะ
อืม แชร์แล้วนิวไม่มีชื่อค่ะ
นิวไม่มีผู้แชร์ ขอผู้แชร์ครับผมบอกแล้วใช่ไหมว่าคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ฮะ บอกให้แชร์ออกไปอ่ะ เข้าใจป่ะเนี่ยคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
จริงๆมันเป็นมุกนะคะ แค่แชร์เดียวก็หรูแล้ว ถ้ามันมีให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้น นะคะ ก็พอแล้วนะ ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนนะคะ แชร์ไปที่เพจ เอ้ย กลุ่มค่ะ กลุ่ม กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ กลุ่มไพ่ยิปซี และกลุ่มบารมีเทวะนะคะ สามกลุ่มนี้อาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะ มาค่ะ ใครอยากถามเรื่องอะไรนะคะไพ่ยิปซีตอบได้ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ เอาช้าๆอีกที การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา พอแล้ว
ต้องทำให้เป็นตัวอย่างครับนะ เออ มาครับกดแชร์ออกไป นะถ้า
ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนให้มันมีเขาผู้แชร์ขึ้นนะคะ แชร์ไปที่กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ ไปขอเข้ากลุ่มได้นะคะ ถ้ามีหน้าตาจริงจะรับเข้ากลุ่มนะ กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ และกลุ่ม บอกมั่ง
ท่านอาจารย์โอ
เหนื่อย ปวดท้อง
ผู้มาเป็นประธาน
กลุ่มเลย เร็ว
กลุ่มท่านอาจารย์โอ ติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวขอพร้อมโอนได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะ ตามนี้นะ นะ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลอะไรนะ เอ่อ จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ นะ ก็ <coughs> ดูเวลาก่อนนะ ถ้าดูมีคำว่าสดแล้ว ให้โอกาสแล้ว ถามแล้ว เหลือเวลาประมาณ สองนาทีครึ่ง นะ ตอนนี้ เจ็ดนาที สามสิบสาม วินาที นะ เราอยู่กันแค่ สิบ นาที
ค่ะ
จะเข้ามาก็รีบ
อืม
นะ เวลาถามให้มีผู้แชร์มั่ง นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์เนี่ย ก็มัน มัน มัน มันไม่มีผู้แชร์ มันก็ผิดกติกามารยาทรุนแรง โหดเหี้ยมทารุณ เข้าใจไหม ผมไม่ดูนะ สิทธิ์ของผมนะครับนะ
อาจารย์ท็อปน่าจะทำเดี่ยวมากนะเนี่ย
นะ ผมไม่ดู
ด่าไปด่าไปคนเดียวแล้วให้
มาแล้ว
ให้เปรมเลยนะคะ
เอ่อ
อ่ะ แชร์แล้วค่ะนิว
อืม
วันนี้จะมีโชคลาภหรือซื้อเลขจะถูกไหมคะ คุณนิวนะคะ
ดีครับ เล่นไปเถอะครับ เนี่ยใบเดวิลเนี่ยดีสำหรับคนเสี่ยงโชค เล่นไป
ถูก ได้ได้
นะ
เสี่ยงโชคได้ค่ะ
เข้าใจไหม กดแชร์ออกไปเซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นี่ฟังเสียง
มามา feedback บ้างนะว่าถูกไหมนะคะ
ไพ่มันออกว่าเล่นได้มันเป็นไพ่มัวเมาเป็นไพ่แบบ
ใช่ไพ่ Devil นี่คือให้เอ่อ
เทพเจ้าแห่งการมัวเมามาเลย
ให้ เขาเรียกว่าให้คุณในด้านเรื่องเสี่ยงโชคดูถูกถูกรางวัลนะคะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
จะได้โชคฟลุกๆนะคะ
เร็ว เร็วเซ่นะติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอได้หลังไมค์นะ ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้นะ เข้าใจยัง นะ และผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปดะเมตตรามหานิยมใครต้องการดูแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบ วี ไอ พี มาด้านหลังได้นะตามนี้ขอโอนก่อนดูนะครับนะกับผมอาจารย์ท็อปส่วนใครต้องการดูราคาเริ่มต้นนะแล้วก็ราคาไพ่ยิปซีทั่วไปติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงที่ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ครับตามนี้ครับนะ มาครับเดี๋ยวดูเวลาก่อน เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ
หมดแล้วหมดแล้ว
มาเป็นประธานเหมือนเดิม
เดี๋ยวไปต่อที่เพจยิปซีโอ้ สิริกรนะคะ
นะไปแล้วนะครับท่านอาจารย์โอก็มาเป็นประธานไปแล้วนะครับนะ